เท่าที่เห็นตอนนี้คือ4ถ้วยนะครับ ผมเข้าชิงทั้งหมดคือ6ได้เราได้ไป3รางวัลครับ
สามรางวัล
แล้วก็จริงๆที่งานน่ารักมาก คือมีปริมาณถ้วยที่ให้กับคนทำงานเบื้องหลังจริงด้วย ซึ่งจริงๆเนี่ยณตรงนี้เลยนะนนท์อยากให้แบบ พี่ๆได้2คนเนี่ยได้พูดด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยดึงพี่ๆเข้ามาเพราะว่าในส่วนของปีที่ผ่านมาเนี่ยเรา ตัวนนท์เองก็ทำงานอย่างหนักหน่วงครับที่สำคัญที่สุดคือผมว่างานที่ดีมันออกไปในสายตาทุกคนได้ไม่ดีขนาดนั้นแน่ๆถ้าเราขาดทีมที่ดีครับขาดผู้ร่วมงานที่ดีเพราะฉะนั้นซ้ายและขวานี้ก็คือคุณไมโลครับโปรดิวเซอร์ของเพลงทุกนาทีที่สวยงามและ เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของโปรเจกต์นี้เลยอีกหนึ่งคนก็คือพี่โน่นะครับที่เป็นโปรดิวเซอร์ของอัลบั้มของนนท์เอง
ถามเพิ่มเลยไหมคะ
ครับผม
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนี่พี่โน่ไม่ค่อยได้ขึ้นเวที
ดีใจแหละดีใจแทนนนท์ด้วยเพราะว่าเขาทำงานแต่ละอย่างก็คือเขามีเขาเรียกว่าอะไรมีมาตรฐานสูงในการทำงานนะครับ
ไม่ค่อยอยากขึ้น
ก็ดีใจแทนเขาคนที่ทุ่มเทในการทำงานอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยผมว่าจนถึงจุดหนึ่งแล้วก็เขาควรจะได้อะไร ชื่นชมหรือว่าได้อะไรกลับมาเป็นรางวัลก็ดีใจกับเขาด้วย
เจ้าตัวล่ะ
อันนี้คือทางอัลบั้มนะที่ทำอัลบั้มด้วยกันหัวชิ้นงานเพลงครับทุกนาทีที่สวยงามไมโลฮะ
เพลงนี้นะครับก็บอกเลยว่า เป็น ผลลัพธ์จากการที่เหมือนแบบว่าได้เห็นนนท์และที่ต่างๆ ผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้รู้จักกับนนท์มานานมาก แต่ว่า
ใช่
เราเห็นแล้วเรารู้เลยว่าคนนี้เป็นคนมีศักยภาพจริง ๆ เป็นหนึ่งในคนในวงการที่มีศักยภาพจริง ๆ เราอยากจะทำอะไรที่มันแบบว่ามีความท้าทายต่อตัวเขาและโปรดิวเซอร์ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเราก็ค่อนข้างใส่สุดในโปรเจกต์นี้ แล้วก็
สุดจริง
ใช่ ก็ขอบคุณนนท์มากครับที่แบบว่า แล้วก็พี่โนด้วยที่ตอบรับขอบคุณนนท์ที่ สู้ไปด้วยกันจนจบนะครับ แล้วเราก็ผลิตเพลงนี้ออกมาจนมาถึงตรงนี้ครับ
แล้วหลับตัวนนท์ใช่ไหมครับความรู้สึกก็ จริงๆตัวนนท์วันนี้นนท์ตื้นตันเป็นพิเศษเพราะว่า รางวัลที่ทางโตตี้ให้อ่ะ มันเป็นรางวัลที่เราจะเห็นได้ว่า มันมีรางวัลของคนเบื้องหลังอยู่พอสมควรเลยอ่ะไม่ใช่แค่คนเบื้องหน้าเท่านั้นอ่ะแล้วผมก็ เท่าที่ผมมีปัจจัยให้ได้ก็คือทางโตตี้ให้รางวัลผมให้เวลากับคนเบื้องหลังได้พูดกับคนเบื้องหน้าทุกคนเลย ก็ แค่นี้มันมีความหมายมากครับคือตลอดที่ผ่านมาผมโชคดีตรงที่ว่าเราได้มีโอกาสเข้าชิงอยู่บ่อยครั้ง มีได้รางวัลด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนแหละครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าขาดไปตลอดเลยคือการที่ให้คนเบื้องหลังจริงๆอ่ะได้มาพูดอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะเห็นว่าจริงๆนอกเหนือจากสองท่านนี้มีนักแต่งเพลงหลายๆคนเลยอย่างเช่นที่นนท์ได้ร่วมงานมีพี่แอมพี่แทนอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนมาร่วมอ่ะเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันมีความหมาย แล้วก็จริงๆมีพี่ทุกคนอ่ะผมเชื่ออย่างยิ่งเลยว่า
พี่เติร์ดโบกี้
ใช่โบกี้พี่เติร์ดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งสองคนนี้ก็เราได้ทำงานร่วมกันในอัลบั้มนี้ด้วย ผมดีใจอ่ะที่มันเป็นคนเบื้องหลังมาอยู่ตรงนี้ด้วยกับคนเบื้องหน้าเพราะว่าท้ายที่สุดมันก็คือคนทำงานเหมือนกันนั่นแหละครับมันก็คือคนทำงานเหมือนกันเพียงแต่ว่าตำแหน่งของผมอยู่หลังไฟนะตำแหน่งของพี่อยู่หน้าไฟนะเลยแต่ท้ายสุดงานมันดีไม่ดีมันขาดคนหน้าและคนหลังไฟไม่ได้เลย ก็มีความหมายมากๆครับสำหรับรางวัลนี้ก็ขอบคุณปีที่แล้วด้วยปีที่แล้วเขาส่งไปให้ นะครับเพราะว่าผมก็ติดภารกิจนู่นนี่นั่นต่างๆเลยนะครับก็ขอบคุณทางโตตี้มากเลยเขาผมเห็นถึงความตั้งใจในการทำงานการจัดงานให้กับพวกเราทุกๆคน ก็ดีใจครับนี่เป็นนิมิตหมายอันดีเลยสำหรับวงการดนตรีที่ได้กลับมามี award มีแบบมาพูดคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างตอนช่วงโควิดมันทำให้เราเสียศูนย์กันไปอยู่สักพักหนึ่งเหมือนกันสำหรับเรื่องดนตรีอะไรก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของ New Generation ของ T-pop ครับ
มีถาม
ครับ
ต่อไหมคะ เร็วๆเพลง
อะไรอะ
โอเคค่ะเร็วๆนี้จะมีผลงานอะไรให้แฟนได้ติดตามอีกไหมเอ่ย
เร็วๆนี้เหรอครับก็จริงๆล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งทำ Not Romantic ออกไปครับก็ได้รับ feedback ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จริงๆก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยปีนี้ก็เฮ้ยถ้าเกิด feedback ประมาณนี้อะไรเงี้ยเราน่าจะลองทำกันอีกอะไรเงี้ยก็คิดว่าปีนี้น่าจะเป็นอีกปีที่สนุกนะพี่โน่นะครับก็ยังคงทำงานร่วมกันกับพี่โน่อยู่เช่นเคยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ในส่วนของปีนี้ก็เดี๋ยวดูโอกาสในกันว่าเราจะมีโอกาสได้ทำงานกับใครยังไงบ้างจริงๆตัวผมก็ยังรู้สึกว่าตัวของชิ้นงานอัลบั้มอ่ะมันยังทำงานได้ดีอยู่เลยอย่างทุกนาทีที่สวยงามอะไรเงี้ยครับเราผ่านไปแล้วเนี่ยเข้าสู่ปีถัดไปแล้วตัวชิ้นงานยังมีการพูดถึงนั่นก็เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการทำงานของผมในวงการดนตรีอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ฝากผลงานในอนาคตด้วยครับมีมาให้ฟังกันไม่ให้เงียบแน่นอนนะครับกลัวทุกท่านจะเหงากันนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าอีก 5,000 เพลงในปีนี้ด้วยที่ศิลปินเราปล่อยกันก็ ฝากกันด้วยนะครับขอบคุณทางโตตี้อีกทีนึงฮะ เฮ้ยฝากนี่ไหมฝากงานของไมโลหน่อยไหม ไมโลนี่ตอนนี้เขาแต่งหลายคนมากเลยนะฮะล่าสุดนี่บิลกินนะ
ก็ ล่าสุด บิลกินครับเพลงยิ้มทั้งน้ำตาวงบิลกินนะครับมีผมแล้วก็เติร์ด Tilly Birds นะครับ
ฝากวง
ร่วมกัน
Tilly Birds ด้วย
แล้วก็ครับผม Tilly Birds ครับก็ยังมาเจอกันได้ตามงานเล่นสดต่างๆแล้วก็ฝากเพลงอัลบั้ม It's Gonna Be Okay ด้วยนะครับอัลบั้มล่าสุดที่ปีที่แล้วของพวกเราแล้วก็ส่วนผลงานใหม่ก็ ติดตามดูนะครับเราซุ่มทำอยู่ครับ
ครับผม
มา ครับ
สบายมากครับ เอ๊ PR เขารับอยู่ไหมจีนแหละตอนนี้เดี๋ยวผมเข้าไปสมัคร สบายมากขอบคุณนะครับ